ความยินดีกับการรับรางวัลในวันนี้หน่อยแล้วกันนะคะพ่อเอ๊ะ
ครับขอ
อ่ะรู้สึกไงบ้างคะวันนี้
ก็เหมือนเดิมครับก็คือดีใจแล้วก็นับว่าเป็นเกียรติของของพ่อและลูกที่ได้รับโอกาสหลายๆรางวัลซึ่งรางวัลนี้ก็โดยเฉพาะเป็นรางวัลที่สื่อมวลชนจัดขึ้นมาเพื่อให้เกียรติกับพ่อและลูกๆได้ได้รับรางวัลทรงเกียรติครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ต้าวหยองล่ะคะ
เหมือนเดิมครับ <laughs> ดีใจ
<laughs>
ตื่นเต้นไหมคะยังตื่นเต้นอยู่ไหมคะ
เหมือนเดิมครับ ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ
ค่ะอ่ะนี่บอกว่าช่วงนี้ออกงานบ่อยเขาบอกว่าน้องเหมือนเริ่มพูดเก่งขึ้น
อืม
ยังไงบ้างคะอ่ะ
นิดนึงครับ
เห็นบอกว่าภาพยนตร์ใกล้ออนแล้วใช่ไหมคะยี่สิบเก้านี้
ใช่ครับผม ก็ เอ่อยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้ากันยา
กันยานี้ครับผม
จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆไหมคะต้าวหยอง
ไม่บอกหรอกครับ
เราตื่นเต้นไหม
<laughs> ไม่แล้วมีโชว์ไหมมีโชว์ให้ดูไหมวันนั้น
มีครับมี
ก็คือเป็นโชว์ของต้าวหยอง
ครับผม
ต้องตามไปดูเลยใช่ไหม
ต้าหยองตื่นเต้นไหมมันจะออกแล้วมันจะแบบ on air แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นครับ อยากให้ฉายพรุ่งนี้ครับ
ได้เห็น teaser ได้เห็น teaser เราไหม teaser ภาพยนตร์อ่ะ
เห็นแล้วครับ
เอาเหรอเป็นยังไงบ้างไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบครับผม เป็นเป็นเรื่องแรกของผม
เออนี่ไงเห็นไหมเริ่มติดใจในในเรื่องของการเป็นนักแสดงแล้วยังคะ
ครับ ก็มันก็อยากอยากเป็นครับอยากอยากเป็นแบบมันเริ่มซึมซับเข้ามาเรื่อยๆครับ
แต่ก็จะไม่ทิ้งหมอลำ
ใช่
ค่ะ
ไม่ทิ้งแน่นอนครับ
ค่ะพ่อเอ๊ะล่ะคะช่วงใกล้ช่วงนี้ใกล้เปิดวงแล้ว
ก็เครียดครับ
ค่ะ
<laughs> เครียดเครียดเพราะอะไรเครียดเพราะว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้คนดูชอบทำยังไงถึงจะให้ถูกใจคนให้เยอะที่สุดเพราะว่าอาจจะให้ถูกใจคนทั้งร้อยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่คือเราต้องการให้ถูกใจให้มากที่สุดฉะนั้นก็เลยต้องเครียดต้องอ้าวปรับแก้อยู่อย่างนั้นแหละจนกว่าจะได้ออกงานออกงานแล้วก็จะต้องมีการปรับอยู่ดีครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แฟนคลับพี่น้องแฟนเพลงคาดหวังมากกับผลงานปีนี้
แต่จริงๆฤดูกาลนี้หลายคนก็รอนะเพราะว่าเหมือนจะมีเพลงใหม่เข้ามาเขาก็เริ่มแบบเล่นกับโซเชียลทำให้มีแม่ๆเริ่มมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่อเอ๊ะ
ครับก็ก็ดีที่ว่าเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่เยาวชนรุ่นใหม่ที่ที่ช่วยมาสืบสานวัฒนธรรมแต่ว่าพระเอกจะว่าพระเอกเราเราก็ยังก็คือว่าพระเอกในในในนามในเรื่องเนาะแต่จริงๆแล้วลูกๆก็ยังจะมีการพัฒนาที่จะให้เหมาะคำว่าพระเอกไปอีกนานอยู่แต่ตอนนี้ก็คือมารับบทอ่ารับบทไหนก็คือรับบทพระเอกอ่าแล้วก็คุณก็รับบทดีว่า
ค่ะ ค่ะ
character มันมันตรงกับว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เป็นบุคลิกที่แบบว่าเซ่อเซ่อโง่โง่ประมาณนั้นก็เลยก็เลยเอา character นี้ให้เขาไปเลย
ค่ะอย่างจริงๆพอเวลาหลายๆคนไปตามวงระเบียบเขาก็จะชื่นชอบในเรื่องของงานโชว์อะค่ะยิ่งช่วงนี้งานโชว์ก็จะมีอะไรที่มันจะมาเซอร์ไพรส์ตอนเปิดวงอย่างนี้ด้วยไหมคะพ่อเอ๊ะ
ก็มีครับก็ก็ก็เตรียมอยู่หลายโชว์อยู่เพราะว่าคนคนอีสานหรือคนไทยที่ชอบดูหมอลำเขาก็อยากอยากไม่ใช่ว่าจะมาดูเต้นอย่างเดียวดูร้องอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากมีอะไรที่ให้ดูตื่นตาตื่นใจแล้วก็ให้แปลกอย่างเงี้ยก็คือเราก็พยายามที่จะให้ครูคิดการบ้านทำการบ้านที่จะไม่ใช่ว่าให้ไปนั่งดูคนเต้นคนร้องเฉยๆ
ค่ะอย่างต้าวหยองล่ะคะอย่าง ฤดูที่แล้วเนี่ยมันก็มีเพลงหนึ่งเพลงหนึ่งซิงเกิลหนึ่งออกมาใช่ไหมฤดูนี้อาจจะมีเพลงเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีเพิ่มครับสองเพลงในฤดูกาล
ก็คือ ฤดูนี้ก็จะเป็นพระนักร้องเยอะขึ้น
ครับผม
ก็มีร้องด้วยมีเต้นด้วย
ครับก็ร้องอะไรเหมือนเดิมแหละ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นเพลงแนวไหนยังไงหรือว่าเพลงแนวแดนซ์เหมือนเดิม
ครับ
ก็
<laughs> บอกไหม
แนวแบบไม่ไม่ครับ
ยังไม่บอก ยังไม่บอก <laughs>
เอาพ่อเอ๊ะค่ะพระเอกใหม่ที่เรามามาแทนของท็อปอ่ะมันแบบเหมือนคนเขาจะคาดหวังแบบจับตามองอะไรเงี้ยน้องเขามีความเตรียมพร้อมยังไงบ้างอะ
ก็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 เราก็ไม่อยากใช้คำว่าแทนเนาะเพราะว่าคำว่าแทนนี้มัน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 แทนกันไม่ได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเอามารับบทรับบทเป็นพระเอกที่อย่างที่พ่อบอกอะ character มันจะเป็นที่แบบว่าโง่แล้วก็ซื่อเป็นซื่อบื้อประมาณนี้ก็โดนเมียจิกเมียด่าโดนเมียอ่าหลอกได้ตลอดเวลาประมาณนี้ก็เลยมันก็เลยตรงกับอ่า character สำหรับพระเอกคนที่ที่จะเข้ามารับบทบาทนี้ใหม่ครับ
แปลว่า character แบบนี้แม่แม่เขาชอบใช่ไหมคะเวลาที่แบบแม่แม่ที่เขาชอบดูหมอลำจะชอบแนวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าชอบไหมก็อาจจะจะหมั่นไส้มากกว่าเขาก็จะว่ามาโง่เถอะน้องมาสัวเถอะน้องก็จะประมาณนี้
แต่อย่างนี้พอพอพระเอกบท character อย่างนี้ดาวร้ายก็จะมีบทบาทเยอะขึ้นอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ครับดาวร้ายไม่ว่าจะเป็นพระเอกหรือนางเอกร้ายประมาณโดยเฉพาะปีนี้นางนางเอกจะรับบทเป็นนางเอกร้ายจะไม่แบบนางเอกที่แบบว่าผ้าพับไว้
ค่ะ
ก็จะเป็นที่แบบว่าอ่าเก่งปากแล้วก็เขาเรียกอะไรสตอหน่อยประมาณนั้น
จริงๆเวลาที่คิดพล็อตเรื่องออกมาในแต่ละฤดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันวางยากไหมครับพ่อเอก
<laughs> ก็ยากอยู่นะเพราะว่าคือ
มันต้อง in trend อะไรอย่างเงี้ยด้วยไหมคะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าคือคนดูคนดูของเรามันคือเขาก็อยากให้พัฒนาไปด้วยว่าไม่อยากดูบทซ้ำซากไม่อยากดูบทเดิมๆเก่าๆประมาณนี้เราก็พยายามที่จะอ่าปีนี้เราจะเอาใครดีนะเราจะให้ใครรับบทไหนดีรับบทที่มันแบบว่าฉีกจากแนวเดิมก็จะประมาณนี้เราก็จะมาดูบทดูเรื่องแล้วก็มาดู character จากศิลปินของเราก่อน
ฤดูนี้ได้มีการวางคิวน้องๆมิสแกรนด์พวกแป้งโกดดาราแดนมาลงลงฤดูนี้ได้ไหมคะ
ฤดูนี้คือนานาเนี่ยนี่ก็คือไปประจำอยู่ระเบียบวาทศิลป์เลย
แล้วตอนนี้ประจำแล้วใช่ไหมคะ
ครับไปประจำอยู่ระเบียบวาทศิลป์เลยสำหรับแป้งกดแล้วก็น้องเขาก็มีงานที่จะไปทำของเขาอยู่หลายๆที่ก็เลยไม่สามารถที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ครับแต่
ค่ะ จริงๆก่อนหน้านั้นเคยสัมภาษณ์ดาราแดนว่าคือจะอยู่วงนี้เลยเหมือนเป็นการเติมความฝันให้กับน้องค่ะวันนี้เหมือนฝันน้องเขาเป็นจริงแล้วพ่อเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับเพราะว่านาราเนี่ยเขาก็จบครูนาฏศิลป์มาแต่ทีนี้เขาเขาก็ยังยังอยากรู้ศาสตร์ด้านหมอลำเขาก็เลยไปขอฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อจะศึกษาด้านนี้เพื่อจะไปต่อยอดในการ
ค่ะ ค่ะ
เรียนการสอนให้กับเด็กๆได้ประมาณ
ส่วนตัวเวลามองตัวศิลปินค่ะเห็นดาราแนนอย่างเงี้ยคิดว่าต่อไปจะเป็นที่ถูกอกถูกใจแม่ยกอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็คิดว่าได้นะเพราะว่าน้องด้าเนี่ยคือเขาเขาเขาได้ทุกบทบาทจะเล่นร้ายก็ได้เล่นนางเอกนางเอกก็ได้ประมาณนั้นคือแบบติ้งต้องเลยคือคือถือว่าเขาเป็นเป็นเลือดศิลปินเป็นเลือดนักแสดงแล้ว
ค่ะ ค่ะเห็นความตั้งใจเขายังไงบ้างไหมคะพอตอนเขาซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ความตั้งใจเขาเขาก็ตั้งใจจริงๆตั้งใจที่อยากจะไปหาความรู้ไปหาวิชาจริงๆในการที่จะไปอยู่จุดนั้น
ค่ะ
ก็ เพื่อนๆร่วมงานเขาก็พยายามที่จะให้ความรู้แล้วก็ให้คือเขาก็เก่งเขาบอกว่าเขาไม่อยากรู้อะไรหรือเขาไม่รู้อะไรเขาก็ถามแล้วก็ก็ศึกษาเพราะว่ามันเป็นกันเองอยู่แล้วเพราะว่าเราร่วมงานตั้งแต่มิสแกรนด์มาแล้ว
ค่ะ คุณพ่อเอ็หนูถามหน่อยอย่าง TAOYONG พอเห็นพัฒนาการน้องเขาเรื่อยๆอย่างเงี้ยงี้เขาเรียกเป็นพระเอกหมอลำได้ยังใช่ไหมคะ
ยังครับน้องยังอีกนานอยู่คำว่าเป็นพระเอกนี้ก็ยังอีกนานอยู่แต่สำหรับว่าเออเป็นน้องพระเอกหรือเป็นน้องดาวร้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือจะเป็นตัวประกอบอันนี้คือคือได้อยู่แต่คำว่าพระเอกนี้มันมันก็ต้อง ลูกต้องเก่งกว่านี้อีกเยอะ
ค่ะอย่างนี้ TAOYONG ต้องฝึกอะไรเยอะกว่าเดิมไหมคะอะไรอย่างเงี้ย กับบทพระเอกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝึกเยอะครับผม
หรือเอาไปสักฤดูกาลหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
จริงๆถ้าบทพระเอกกับบทดาวร้ายชอบบทอะไรบ้างกันสมมติว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ดาวร้ายครับ
เอาเหรอทำไมอะคะ
มันเป็นตัวของตัวเองดีครับ
อ๋อแสดงว่าลูกไม่ใช่คนดีเลย
ไม่แต่ถ้าเป็นดาวร้ายแล้วน่าจะได้ไหมเพราะว่าแบบทุกคนแบบอุ๊ยหลงรักดาวร้ายหน้าหวานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
ได้อยู่ พอแล้ว
<laughs>
TAOYONG จะต้องฝึกแบบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ฝึกถ้าถ้าฝึกถ้าคือเรื่องเล่น เรื่องร้องเรื่องเล่นนี่ก็คือเขาเล่นได้
แต่เรื่องเต้นไม่ห่วงแล้ว
เรื่องเต้นก็ไม่ได้ห่วงแต่ถ้าเป็นดาวร้ายเรื่องลำนี้นี้ก็ก็ฝึกไม่ไม่นานแต่ถ้าจะเป็นพระเอกก็ต้องฝึกนานเพราะว่าร้ายนี้ไม่จำเป็นต้องลำ
ค่ะ ค่ะ
แต่ขอให้เล่นได้ร้องเต้ยเข้าเต้ยออกได้ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใจเราอยากเป็นพระเอกไหม
แต่ก่อนอยากนะแต่แต่เนี่ย พระเอกมัน ยังไงอ่ะมัน ทำตัวเรียบร้อยเกินไป
อ๋อ เราเหมาะกับดาราอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าโอเคนะ
พ่อเดี๋ยวขออัปเดตเรื่องท็อปนารากรหน่อยหลังจากที่บอกว่าออกจากวงอะไรอย่างเงี้ยเราได้มีการคุยกันหรือยังคะพ่อ
ก็คุยกันตลอดครับเพราะว่าลูกก็ไปร่วมงานกันตลอดครับลูกก็ร่วมงานกันตลอดเพราะว่าไปไหนมาไหนก็ไปก็มีอะไรก็โทรหากันคุยกันว่าวันนี้พ่อมีงานตรงนั้นตรงนี้นะลูกสะดวกมาไหมก็ก็คุยกันตลอดแต่ตอนนี้คือเขาก็ห่วงกังวลกับเรื่องธุรกิจที่ว่าลูกลงไปเพราะว่ามันเป็นเงินที่สะสมมาก็เลยแม่ก็ความรู้ก็ก็ยังศึกษาด้านธุรกิจตรงนี้ยัง ยังไม่เก่ง ก็ต้องดูแลด้วยกันไปจนกว่าแม่จะเก่งแล้วก็ถึงจะปล่อยปล่อยวางให้แม่ทำต่อสานต่อได้
แต่เขายังยืนยันคำเดิมว่าของ
ครับขอพักก่อนแต่ก็คิดว่าเขาไม่ไปไหนหรอกเพราะว่าเขาก็ห่วงพ่อเหมือนกันห่วงทั้งพ่อห่วงทั้งแม่ถ้าจะมาหาพ่อก็ห่วงแม่ถ้าจะมามาอยู่กับแม่ก็ก็ตลอดเลยก็ห่วงพ่ออยู่ว่าเออพ่อก็ยังยังรอลูกอยู่ประมาณนี้
แต่เขาก็ยังสัญญาว่าจะยังกลับมากับระเบียบ
ครับถ้าถ้าถ้าจะอยู่วงการหมอลำเขาก็ยังจะอยู่กับระเบียบวาทะศิลป์ต่อไปอยู่
ค่ะโอเค